ในช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ที่สหรัฐอเมริกานะครับ อยู่ๆมันก็ได้มีเรื่องราวเงินกว่าจำนวน สาม ล้านบาทไทยฮะ หายวับไปจากตึกของสถาบันการเงินชื่อดังแห่งหนึ่ง ที่ตำรวจเนี่ยก็สืบหาไม่ได้ด้วย เพราะเหมือนกับว่าคนร้ายนะครับ เขาจะใช้แผนการในการขโมยที่เนียนที่สุดแบบระดับมือพระกาฬเลยนะครับ แต่ทว่าอยู่ๆมันก็ได้มีโพสต์อันนึงหลุดออกมาในโลกโซเชียลครับ ที่ตำรวจก็แบบเอามือก่ายหน้าผากเลยว่าไอ้ทำไมมือพระกาฬมันง่าวขนาดนี้ ในโลกที่เทคโนโลยีมันกระโดดก้าวไกลไปแบบทุกวันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับดาบสองคมเหมือนกัน ที่ในแง่หนึ่งนะครับ มันก็จะสามารถทำให้อาชญากรเนี่ยสามารถทำเรื่องเลวร้ายได้เนียนขึ้นและตำรวจจับได้ยากฮะ แต่ถ้าว่ามันก็มีอีกแง่หนึ่งเหมือนกันที่มันจะมีอาชญากรงั่งๆบางคนนะครับ ได้ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยแหละ เพื่อเป็นการลากโปลิสมาจับตัวเขาเองซะงั้นครับ โดยเรื่องราววันนี้มันจะจ๊าดงั่งขนาดไหนนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ฮะ แล้วก็มาต่อกันกับเรื่องที่แอดได้ค้างไว้เมื่อกี้นี่เลย ว่าตำรวจนะครับก็พยายามสืบหาคนร้ายที่เป็นขโมยตังอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าว่าสืบยังไงก็หาไม่เจอฮะ จนกระทั่งมาได้มีโพสต์ปริศนาอันหนึ่งได้หลุดออกมาทางโลกอินเทอร์เน็ต เป็นโพสต์จาก ไอ จี ของชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Orlando Henderson นะครับซึ่งเขาผู้นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในพนักงานใหม่ที่เพิ่งเข้าไปทำงานในสถาบันการเงินแห่งนั้นได้ไม่ถึงปีฮะ ในตำแหน่งที่ชายคนนี้เนี่ยจะสามารถเข้าออกห้องเก็บเงินได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง ที่นั่นเองแหละครับ พอเขาเข้าเข้าออกออกห้องเก็บเงินบ่อยๆ ก็เหมือนกับว่ากลิ่นของเงินนะครับ มันจะหอมหวานมากหอมหวานจนกระทั่งเฮียแกทนไม่ไหวครับ ก็เลยทำให้ภายในสองเดือนหลังจากที่เขาได้เพิ่งเข้ามาทำงานนี้เนี่ยอาแลนโดผู้นั้นนะครับก็ได้เริ่มโดเงินไปจากธนาคารครั้งละเล็กครั้งละน้อยครับ โดยการยัดเข้าใส่กระเป๋าตนเอง เริ่มจากเงินจำนวนเล็กๆประมาณ หกถึงเจ็ดพัน บาทไทยก่อนนะครับ ก่อนที่จะค่อยๆ up level ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่ง สาม เดือนหลังจากที่เฮียแกได้ทำงานที่นั่นเนี่ย มูลค่าที่เฮียแกได้หยิบออกไปนะครับ มันก็แค่ครึ่งล้านเท่านั้นเองฮะ เบาๆที่ตลอดเวลาที่เฮียอาแลนโดคนนี้เขาได้ทำเรื่องชั่วๆนะครับ เฮียอาแลนโดเนี่ยก็จะมีวิธีการปกปิดปลอมแปลงเอกสารต่างๆของธนาคาร อย่างเช่นไปแปลงพวกจำนวนเงินเบิกเงินเก็บของลูกค้าจนทำให้มันดูเหมือนกับว่าไม่มีเงินหายไปไหนนะครับ แล้วเขาก็ค่อยๆแอบฮุบแอบตอดไปไง แล้วคือตำรวจก็ไม่สามารถสาวไปถึงตัวเขาได้ด้วยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าเขาจะทำได้เนียนมากแล้วก็รอบคอบเวลาจะขโมยสุดๆฮะแต่มันกลับกันครับกับเวลาที่เขาได้อยู่โลกโซเชียล คือเฮียแกเนี่ยไม่มีความระวังตัวอะไรเลยหรือว่าเขาคงจะมั่นใจสุดๆว่าวิธีการที่ตัวเองใช้โกงเงินมาเนี่ยนะครับ มันแนบเนียนจนกระทั่งตำรวจจับไม่ได้ครับ เพราะว่าในช่วงหน้าร้อนของปี สองพันสิบเก้า นี่เองนะครับ เฮียอาร์เลนโดเนี่ยก็ได้มีการโพสต์รูปตัวเองฮะ ที่แบบเอาเงินมาพัด เอาเงินมาจูบ เอาเงินมาดม เอาเงินมาห่ม ที่โดยส่วนตัวนะแอดคิดว่าทำไปเพื่อ เพราะรู้หรือไม่ครับว่าบางทีเองเงินพวกนี้เนี่ยมันจะมีความสกปรกแล้วก็เชื้อโรคที่มากกว่าที่นั่งส้วมอีกนะครับ แต่ก็เอาเถอะฮะเฮียแกเขาอยากอวด จนกระทั่งมันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่เฮียแกเนี่ยก็ได้เอาเงินไปซื้อรถ Mercedes อย่างหรูเลยครับมาขับถ่ายลงแล้วก็มาลงไอ้ไม่ใช่ขับถ่ายมาขับรถแล้วถ่ายรูปภาพลงถ้าขับถ่ายนี่เละกันเลยทีเดียวจนกระทั่งคนหลายๆคนนะครับเขาสงสัยมากว่าไอ้เฮียแอเลนโดนี่แกทำงานอะไรทำไมอยู่แป๊บๆก็ถึงได้ซื้อรถหรูแบบนี้ได้แล้ว ที่ไอ้หลายๆคนที่สงสัยว่าเขาเอาตังมาจากไหนนะครับก็รวมถึงตำรวจด้วยครับซึ่งเมื่อสงสัยแล้วก็ทำยังไงล่ะตำรวจนะครับก็ไปทำการสืบเส้นทางการเงินของเฮียแกเลยว่าแกมีการเบิกมีการถอนอะไรบ้างแล้วก็ไปพบความผิดปกติอยู่เยอะเลยครับคือมันจะมีการโอนเงินเหมือนกับการไปฟอกเงินนู่นฟอกเงินนี่มาจนกระทั่งตำรวจมั่นใจแล้วว่าไอ้หมอนี่แหละเป็นคนที่ขโมยเงินจากธนาคารมานะครับที่เมื่อคิดได้ปุ๊บนะครับโปลิสก็บุกไปบวกถึงบ้านเฮียแกเลยแล้วก็ยัดข้อหาการฉ้อโกงสถาบันลงบัญชีเท็จการขโมยการยักยอกแล้วก็อีกสารพันนานาที่รวมๆแล้วนะครับมันก็จะหมายถึงคุกนั่นแหละฮะแล้ววันที่เข้าคุกของเฮียนี่ก็เลขสวยด้วยนะคือเป็นเดือนมีนาคมวันที่ยี่สิบปียี่สิบยี่สิบใช่ไหมเอาเป็นว่าทำเนียนแทบตายแต่มาตายเพราะโซเชียล ว่าแต่ถ้าหากเพื่อนๆได้เดินไปบนฟุตบาทแล้วอยู่ๆเพื่อนๆเจอรถตำรวจเนี่ยเพื่อนๆจะทำอะไรกันครับซึ่งถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนธรรมดาเนี่ยเราก็คงจะไม่ใส่ใจแล้วก็เดินผ่านไปใช่ไหมแต่ถ้าว่าไม่ใช่กับชายผู้นี้ครับ เฮียไมเคิลเบอร์เกอร์กับผู้เมียของเขานะครับที่วันนั้นก็ไม่รู้ว่าเฮียแกจะว่างจัดหรืออะไรนะครับเฮียแกเนี่ยก็เดินไปพร้อมกับถังน้ำมันเปล่าๆพร้อมกับไอ้ท่อกาลักน้ำที่มันเอาไว้ใช้ถ่ายน้ำมันนั่นนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็เอามาแหย่ที่รูเติมน้ำมันของรถตำรวจหลังจากนั้นก็ทำท่าทีเหมือนกับว่าเขากำลังดูดน้ำมันออกมาจากรถพี่โปลิสหมดเลยครับแล้วก็ให้เมียของเขาเนี่ยถ่ายรูปของเขาในตอนที่กำลังก่ออาชญากรรมนี้อยู่แบบหน้าไม่อายเลยคือมีการยกนิ้วกล้วยขึ้นมาโชว์ด้วยนะครับแล้วยังไม่พอพอหลังจากที่ทำเรื่องกลางๆเกลียนๆนี้ไปเสร็จนะครับอาเฮียไมเคิลแกเนี่ยก็ไม่อยากเก็บไว้คนเดียวไงเขาอยากให้เพื่อนๆแล้วก็คนรอบตัวเขารับรู้ด้วยอาเฮียแกนะครับก็เลยเอารูปที่เฮียแกกำลังใช้การลักน้ำขโมยน้ำมันจากรถตำรวจเนี่ยไปโพสต์ลง Facebook ของเขาครับแล้วก็ตั้งค่าเป็นสาธารณะเลยที่ก็แน่นอนครับว่าในโลกโซเชียลนี้เนี่ยมันก็จะมีกลุ่มคนที่ชอบใครทำอะไรกลางๆใช่ไหมก็มากดยอดไลค์ยอด follow อะไรเฮียกันเพียบเลยครับแล้วก็มีคอมเมนต์อยู่หลากหลายด้วย รวมถึงนายตำรวจคนหนึ่งนะครับที่ได้ไปคอมเมนต์แสดงความยินดีกับพี่แกฮะแล้วก็เชิญพี่แกมาโรงพักเลยทีเดียวพร้อมกับจัดแจงข้อหาลักขโมยให้ด้วยครับซึ่งไอเฮียไมเคิลนะครับเขาก็พยายามเย้ยวๆเพื่อให้ตัวเองรอดครับเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะขโมยน้ำมันอะไรจากตำรวจเลยนะเพราะเอาจริงๆเนี่ยไอ้รถตำรวจคันนั้นมันก็ไม่ได้มีน้ำมันอะไรอยู่มากแล้วด้วยและอีกอย่างถ้าเขาจะคิดการขโมยน้ำมันอะไรแบบนี้เขาก็คงไปทำกับคันอื่นได้แล้วไม่ต้องมาเสี่ยงทำกับรถตำรวจเลยซึ่งเมียของเขานะครับก็มาเสริมอีกว่าใช่ใช่ถ้าเราจะขโมยจริงเนี่ยเราคงจะไม่ถ่ายรูปมาลงโลกโซเชียลหรอกฮะคุณตำรวจทุกอย่างที่เราทำไปนั้นน่ะเป็นแค่อะไรสนุกสนุกอย่าซีเรียสนะฮะ ซึ่งตำรวจเมื่อสืบดูแล้วนะครับก็พบว่าไอ้เรื่องที่ทั้งสองผัวเมียได้พูดมานี่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงครับคือเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะขโมยน้ำมันจากรถตำรวจไปอย่างใดเพียงแค่ว่าอยากจะถ่ายรูปมาอวดชาวบ้านด้วยความเกรียนเท่านั้นเองตำรวจนะครับก็เลยได้ให้โปรโมชั่นการนอนคุกกินข้าวแดงไปฟรีๆหนึ่งคืนเลยเพื่อเป็นการดัดนิสัยเขานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะดัดได้หรือเปล่าเพราะหลังจากที่อาเฮียไมเคิลคนนั้นได้ออกจากคุกมานะครับแกก็ออกมาโพสต์ว่าเพิ่งออกมาจากคุกจ้าฉันไปติดคุกเพราะว่าใช้ Facebook ห้าห้าห้าคือแบบแหมไม่รู้ตำรวจที่เพิ่งปล่อยตัวเขาไปมาเห็นโพสต์นี้แล้วจะรู้สึกยังไงนะครับแต่แต่ว่าคนต่อมานี่สิครับก็ชื่อไมเคิลเหมือนกันครับคือไม่รู้ว่าทำไมชื่อนี้ชอบก่อคดีอาชญากรรมกันนักหนานะไม่ใช่ไม่ใช่เอาจริงๆชื่อไมเคิลเป็นชื่อโหลอะ เอาเป็นว่าบักไมเคิลในเรื่องนี้นะครับแกก็เป็นคนอังกฤษฮะที่ก็มีนิสัยกร่างและก็อารมณ์ร้อนชอบบวกคนอยู่ต่อเนื่องเนืองๆดังนั้นในช่วงมกราคมของปี สองพันสิบสอง นะครับอาเฮียไมเคิลคนนี้เนี่ยก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะไปมีเรื่องกับพ่อของเพื่อนคนหนึ่งครับที่ก็มาลงเอยด้วยการที่ไมเคิลนะครับได้หยิบทั้งตะบองไม้เบสบอลฮะเข้าไปหาผู้พ่อแล้วก็ทำการบวกผู้พ่อของคุณเพื่อนเลยซึ่งมองยังไงยังไงเนี่ยไมเคิลคนนี้ก็น่าจะผิดแล้วก็ต้องโดนลงโทษใช่ไหมครับแต่เปล่าเลย เพราะเฮียไมเคิลผู้นี้นะครับเหมือนกับว่าเขาจะไปรู้จักกับทนายดีมานะฮะเพราะว่าทนายคนนั้นนะครับก็ได้แนะนำแล้วก็สอนวิธีในการเอาตัวรอดให้กับบักไมเคิลผู้นี้แบบเฮียไมเคิลนะครับแน่ใจได้แล้วว่าเขาเนี่ยจะสามารถรอดจากคดีนี้ได้ครับเพราะว่าศาลหาหลักฐานคนทำผิดอะไรไม่ได้จนเกือบจะตัดสินให้ไมเคิลผู้นี้นะครับได้รอดผิดแล้วแต่ทว่าในระหว่างที่ศาลจะบอกว่าไมเคิลไม่มีความผิดนั่นเองนะครับมันก็มีคนหนึ่งจากทางฝั่งผู้เสียหายนะครับได้เดินมาหาผู้พิพากษาแล้วก็บอกว่าช้าก่อนผู้พิพากษาหลังจากนั้นนะครับก็ยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้ผู้พิพากษาดูครับที่มาเปิดดูปุ๊บแล้วก็ผู้พิพากษาก็ตัดสินให้บักไมเคิลผู้นั้นนะครับมีความผิดเลยที่เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าในระหว่างที่เฮียไมเคิลกำลังถูกดำเนินคดีเรื่องราวอันนี้ในศาลอยู่ใช่ไหมครับเฮียแกก็แบบมั่นใจมากว่าตัวเองเนี่ยมีทนายดีเฮียต้องรอดแน่ครับก็เลยได้นำเรื่องราวในศาลเหล่านี้เนี่ยไปโพสต์ Facebook ต่างๆนานาเลยในระหว่างที่เขากำลังสืบคดีอยู่นะครับประมาณว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งมงจะมาลงข้าแล้วเพราะว่าผู้พิพากษาตอนนี้เนี่ยกำลังหลังชนฝาทำอะไรข้าไม่ได้คืออาเฮียไมเคิลผู้นี้แกคงมีนิสัยลึกๆเป็นคนหิวแสงชอบให้สังคมมาให้ความสนใจอะไรแบบนี้ละมั้งครับซึ่งเขาก็ได้ความตอบรับนั้นจริงๆครับก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าอ่ะอีกหนึ่งอาทิตย์แล้วที่ข้าได้ต้องมาอยู่ในศาลน่าเบื่ออะไรแบบนี้เสร็จแล้วนะครับมันก็มีคอมเมนต์ข้างล่างเขียนขึ้นมาว่าเออเฮียไมเคิลแล้วนายเป็นอะไรไหมคิดว่าตัวเองจะรอดจากคดีนี้ได้หรือเปล่า ไมเคิลนะครับก็เลยได้หลุดเม้นออกมาทันทีว่าใช่แล้วเพื่อนข้ากำลังจะรอดความผิดจากคดีที่ข้าได้ก่อเอาไว้เพราะว่าศาลหาหลักฐานอะไรไม่ได้ว้าฮ่าฮ่าฮ่าแต่ทว่าหารู้ไหมครับว่าไอ้คำพูดที่เขาบอกว่าข้ากำลังจะรอดจากคดีที่ข้าได้ก่อนี้เนี่ยมันก็เป็นหลักฐานมัดตัวชิ้นดีว่าอาเฮียไมเคิลนะครับได้เป็นคนที่ก่อเรื่องคดีนี้เองครับนั่นแหละฮะศาลก็เลยได้ตัดสินให้อาเฮียไมเคิลนะครับมีความผิดเลยพร้อมกับแจกโปรโมชั่นให้เขาไปนอนกินข้าวแดงฟรีๆอยู่ในซังเตถึง สามร้อยยี่สิบสอง วันครับ ด้วยข้อหาพยายามประทุษร้ายผู้อื่น ซึ่งหลังจากตัดสินเสร็จนะครับศาลก็ยังได้พูดเสริมให้กับไมเคิลด้วยว่าที่ศาลตัดสินให้เองผิดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะ เพราะว่าเองจ๊าดง่าว คือจ๊าดขนาดที่ว่าเอาเรื่องที่ตัวเองทำผิดมาประกาศลงโลกโซเชียลนี่นะ มีใครที่ไหนเขาทำกัน ที่ถึงเวลานี้นะครับก็เลยทำให้ไอเฮียไมเคิลเนี่ยทำหน้าหงอยเลย หันไปมองพี่ทนายครับบอกเอาไงดีอะพี่ผมจะสู้คดีความต่อยังไงดี พี่ทนายก็เลยตบไหล่ไมเคิลแล้วก็บอกว่าผมคิดว่าสิ่งที่คุณควรจะแก้ก่อนนั่นก็คือสมองแล้วก็ตรรกะความคิดของคุณนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมช่วยอะไรคุณไม่ได้แล้ว ก็เป็นการด่าแบบเล็กๆ แต่ก็เจ็บลึกๆนะฮะนี่แหละครับก็ถึงบอกว่าเวลาจะโพสต์อะไรลงโลกโซเชียลนะครับมันก็ต้องระวังดูให้ดีก่อนเผื่อข้อความที่เราเขียนนะครับมันจะวกกลับมาทำร้ายเราได้ครับเอาเป็นว่าเรื่องต่อมาฮะในเดือนมีนาคมของปี สองพันสิบห้า นะครับ มันก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อแอนดรูเป็นผู้ที่เคยไปก่อคดีชั่วๆมาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบุกปล้นเอ่ยการลักพาตัวเอ่ยหรือการทำร้ายร่างกายเอ่ยเขาเนี่ยก็กำลังนั่งไถฟีด เฟซบุ๊ก อยู่ครับเสร็จแล้วเฮียแกเนี่ยก็ไปเจอกับแจ็คพอตอันหนึ่งที่น้อยคนจะเจอก็คือโพสต์ประกาศจับตัวของเขาเองครับที่ทางสำนักงานนายอำเภอของเมืองเนี่ยก็ได้เอารูปหน้าของเฮียแอนดรูพร้อมกับรายละเอียดของเขาอยู่เพียบนะครับลงไปแปะเพื่อหวังว่าเดี๋ยวมันคงจะมีคนสักคนในโลกโซเชียลเนี่ยมาให้เบาะแสกับตำรวจได้ที่เมื่อเฮียแอนดรูเห็นนะครับก็ตบเข่าชาญแล้วก็ฮะร้องฮาแตกเลยบอกว่าทำไมตำรวจสมัยนี้เนี่ยมันขี้เกียจกันขนาดที่ว่าต้องเอารูปมาแปะในลงโซเชียลมีเดียแล้วก็คนมาหาเนี่ยดูสิยอดไลค์น้อยขนาดนี้เนี่ยมันจะมีสักกี่คนที่มันรู้จักข้ามันไม่มีใครมาให้เบาะแสกับตำรวจหรอกซึ่งก็จริงๆครับมันไม่ได้มีใครมาให้เบาะแสกับตำรวจเลยเฮียแอนดรูนะครับก็เลยได้ไปเม้นเยาะเย้ยกับตำรวจว่าข้านะไม่มีวันจะทำพลาดได้กับพวกเองหรอกเพราะเองดูสิเนี่ยไอคนที่มาคอมเมนต์ข้างใต้รูปประกาศจับข้าเนี่ยมันก็ไม่รู้จักข้ากันเลยสักคนคือเฮียแกมั่นใจมากนะครับมั่นมากจนกระทั่งลืมไปว่าไอ account ที่เฮียได้เอาไปเม้นกลับตำรวจนี่เนี่ยมันเป็น account ของเฮียแกเองครับหนำซ้ำยังมีรูปโปรไฟล์เฮียแปะโป๊ะเลยนะครับนั่นแหละฮะตำรวจนะครับก็เลยได้มาเม้นตอบกลับแบบสุภาพสุภาพเลยว่าคุณแอนดรูครับเราจะรู้สึกเป็นพระคุณมากเลยนะถ้าหากคุณจะมาเยี่ยมที่สถานีตำรวจเรา คือพวกตำรวจในกรมตอนนี้นะครับเขาก็คงจะนั่งขำกันกับความง่าวของเฮียแอนดรูแล้วมั้งครับที่ก็ไม่ใช่แค่ขำกันเฉพาะตำรวจในเมืองนะไอ้ตำรวจข้างๆเมืองนะครับมันก็มาเล่นด้วยฮะก็คือมาคอมมงคอมเมนต์อะไรบอกกันบอกว่าแอนดรูไม่ต้องหนีมาเมืองอื่นนะข้าไม่อยากรับเองอยู่ติดคุกไปเมืองนั่นแหละหรือว่าแม้กระทั่งนายอำเภอเองนะครับแกก็ได้ใช้ Twitter แกมาเล่นด้วยคือนายอำเภอก็ได้ทวิตรูปภาพรูปหนึ่งเป็นห้องขังที่แบบสะอาดเอี่ยมอ่องเลยพร้อมกับมีแคปชั่นข้างล่างแท็กเฮียแอนดรูไปว่าคุณแอนดรูครับ เราได้เตรียมห้องขังของคุณให้พร้อมสำหรับการเข้ามาอยู่อาศัยแล้วนะครับเอาง่ายๆคือเรื่องที่อาเฮียแอนดรูแกได้ปล่อยไก่ไปตัวเดียวตอนนี้นะครับมันก็ได้กลายเป็นโจ๊กที่วงตำรวจเนี่ยเขาเอามาล้อเลียนกันเลยในตอนนั้นแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลามากให้ตำรวจไปจับนะครับเพราะหลังจากที่แอนดรูเห็นทั้งโพสต์ทั้งทวีตอะไรต่างๆเนี่ยแอนดรูก็รับรู้ได้แล้วว่าตัวเองทำพลาดแล้วแล้วก็ได้เดินไปมอบตัวกับตำรวจร้องไห้แงๆเหมือนเด็กอนุบาลที่กลัวคุณครูจะทำโทษอะไรประมาณนั้นเลยนะครับแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้ฮะ เพราะว่าในเวลาต่อมาหลังจากที่จับคุณแอนดรูเข้าซังเตได้แล้วนะครับทางกรมตำรวจก็ยังได้ออกมาโพสต์อัปเดตสถานการณ์ให้ฟังอีกว่าแอนดรูมาคัมผู้นี้เนี่ยเขาจะไม่สามารถใช้งานโลกโซเชียลได้ชั่วขณะนะจ๊ะเพราะว่าในคุกของเราไม่มีอินเทอร์เน็ตให้ใช้โอ้ยช่างเป็นกรม police ที่เล่นลิ้นเล่นคำมากเรื่องต่อมาฮะไลฟ์สดอย่างเมามัน เรื่องการเมาแล้วขับนะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องคลาสสิกที่มีทั่วทุกประเทศอะไรเนอะแล้วแต่ละที่นะครับเขาก็จะมีวิธีการหลบหลีกอะไรที่ต่างกันอย่างเช่นบ้านเราเนี่ยแอดก็เคยได้ยินมาเหมือนเขามีคำแนะนำให้ว่าให้ไปกินยาคูมาก่อนจะเจอตำรวจตรวจซึ่งอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันช่วยอะไรได้นะครับแต่ว่าที่ง่ายๆก็คือคนที่เมาแล้วขับเนี่ยเขาก็พยายามจะหลบหลบตำรวจตลอดไม่อยากให้ตำรวจรู้ใช่ไหมแต่แต่ว่าไม่ใช่กับแม่นางคนนี้เลยครับ แม่นางวิทนีย์ลิวสาวสวยผู้ชอบปาร์ตี้ที่ในปี สองพันสิบห้า นะครับเธอก็ไม่ได้แค่เปรี้ยวแบบเมาแล้วขับอย่างเดียวนะแต่เธอทั้งเมาแล้วขับแล้วก็เอาแอป live stream ของเธอนะครับขึ้นมาเปิดถ่ายตัวเองตอนขับรถด้วยครับที่เอาจริงๆถึงแม้จะไม่ได้เมานะครับไอการขับรถเนี่ยมันก็ไม่ควรเอามือถือมาเปิดไลฟ์สดโชว์หน้าตัวเองตอนขับนะครับมันอันตราย แต่เอาเป็นว่าแม่สาวนางนี้นะครับเธอก็ไม่สนอะไรครับขึ้นมารถแล้วก็เปิดขับนั่ง live stream แล้วก็พูดอย่างหน้าไม่อายเลยว่าสวัสดีฮะทุกคนถ้าคุณเป็นคนที่มาใหม่นะฮะขอให้คุณรู้ไว้ด้วยฮะว่าตอนนี้เรากำลังขับรถแบบถ่ายทอดสดทั้งๆที่ฉันกำลังเมาและฉันก็ไม่คิดว่าฉันจะโดนจับ ซึ่งไอคนที่ดูไลฟ์สดกันในตอนนี้นะครับก็ตกใจมากครับเพราะว่าเสียงของแม่นางเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าเธอเมาอย่างแน่นอนไอคนที่ดูก็เลยพยายามเม้นบอกว่าเธอหยุดหยุดหยุดอย่าขับรถกันแทบทุกรายเลยนะครับ เพราะเหมือนกับว่าไอการที่เธอขับเนี่ยมันจะอันตรายด้วยนะฟังจากเสียงแตรข้างนอกที่แบบบีบด่าเธอกันละนาวเลยแต่ถ้าว่าแม่นางก็ไม่หยุดครับนางก็ขับรถต่อไปพร้อมกับบอกว่าโอ้ my god อีฉันไม่รู้เลยนะคะว่าจะมีคนมาดูการไลฟ์สดของฉันเยอะขนาดนี้เนี่ยคือดูอีนี่คอมเมนต์ที่เขาเตือนกันทำไมไม่หยุดอ่านดังนั้นนะครับมันก็เลยเกิดให้มีผู้หวังดีคนหนึ่งที่เขากำลังได้ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนั้นเนี่ยโทรไปเรียกตำรวจมาเลยครับบอกตำรวจตำรวจเข้ามานี่มาดูไลฟ์สดนี่เลยที่เมื่อตำรวจเปิดขึ้นนะครับตำรวจก็แบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยครับส่งรถไปจับแม่นางนี่เลยที่ไปจับอย่างเดียวไม่พอนะครับมันก็จะมีเรื่องเล่าด้วยว่าในระหว่างที่ตำรวจกำลังนำพาตัวแม่นางกลับมายังโรงพักนะแม่นางก็ได้อ้วกเต็มเบาะหลังตำรวจเลยครับพี่ตำรวจก็ได้แจกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้แกเพียบเลยก็คือหนึ่งโทษเมาแล้วขับติดสังเตสิบสองเดือนโดนส่งไปบำบัดยังสถานคนติดเหล้าโดนยึดรถสิบวันโดนระงับใบขับขี่หกเดือนแล้วก็ต้องไปทำบริการชุมชนอีกหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง แล้วก็ให้พักงานอีก สิบ วัน เห็นไหมฮะว่าไอการใช้โลกโซเชียลแบบผิดๆเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน ที่เอาจริงๆ นอกจากสื่อโซเชียลมันจะสามารถใช้ไล่ตามจับคนร้ายได้แล้วนะครับ มันก็ยังมีการไปค้นพบอะไรประหลาดๆลึกลับบนโลกโซเชียล เช่น Google Map Google Earth พวกนี้ด้วย ที่ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ข้างใต้คำบรรยายเลยนะครับสำหรับใครที่มี fan art ก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผม และวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยละเด้อบ๊ายบาย